จากคลิปที่แล้วเราได้ไปรู้จักกับ NISSAN SERENA กันไปบางส่วนแล้วนะคะ คลิปนี้นุ่นจะพาไปดูการออกแบบภายในและการจัดวางตำแหน่งเบาะที่นั่ง ที่สามารถปรับได้แบบพิเศษใน NISSAN SERENA กันค่ะ ก่อนอื่นฝากกดติดตามสยามนิสสันประจวบคีรีขันธ์ทั้งปราณบุรีและประจวบตามช่องทางนี้เลยนะคะ
เซเรนาเป็นรถมินิแวนที่มีการออกแบบภายในที่เน้นความสะดวกสบายที่หลากหลาย เช่น การใช้งานวัสดุคุณภาพ แผงหน้าปัดและคอนโซลกลาง รวมถึงแผงควบคุมที่ออกแบบมาให้ใช้งานง่าย และสำหรับการจัดตำแหน่งที่นั่งในแถวที่ 2 สามารถเลือกปรับแยกหรือชิด เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการเข้าถึงเบาะนั่งแถวที่ 3 และสำหรับที่นั่งในแถวที่ 3 ก็ยังสามารถพับและปรับเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ หรือการนั่งที่สะดวกสบายขึ้น การออกแบบและการจัดตำแหน่งที่นั่งใน NISSAN SERENA มุ่งเน้นให้การขับขี่และการเดินทาง เป็นไปได้อย่างสะดวกสบายในการใช้งานได้ตามความต้องการที่หลากหลาย
และในคลิปหน้า นุ่นจะพาไปดูฟีเจอร์พิเศษที่จะเพิ่มความสะดวกสบายจะเป็นยังไงนั้นคอยติดตามกันนะคะ คิดถึงรถ คิดถึงบริการ คิดถึงนิสสันประจวบคีรีขันธ์นะคะ